บอกลาสิ่งสกปรกและแบคทีเรียบนเส้นผม ด้วย Clear Men Deep Clean ผสานพลัง Activated Charcoal ทำความสะอาดล้ำลึก ช่วยลดการสะสมแบคทีเรีย 99%จบปัญหารังแค มั่นใจสะอาดขั้นสุด Clear Men
ยาดมตราโป๊ยเซียนใช้ดม ยาดมตราโป๊ยเซียนใช้ทา ยาดมตราโป๊ยเซียนใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกัน ยาดมตราโป๊ยเซียน
น้ำจิ้มสุกี้พันท้ายทุกขวด เราล็อกความอร่อย ความสะอาด เพราะทุกหยดบรรจุด้วยระบบ Hot Filling เพื่อป้องกันการปนเปื้อน เสริมความมั่นใจด้วยระบบปิดฝาแบบ Safety Lock ปิดล็อกเพื่อส่งมอบความอร่อย น้ำจิ้มสุกี้พันท้ายอร่อยคำไหนคำนั้น
ปวดหัว เป็นไข้ ซาร่า ยาเม็ดบรรเทาปวด ลดไข้ พาราเซตามอล 500 มิลลิกรัม ซาร่า ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ซาร่า อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
คุณคิดว่าต้องทำยังไงถึงจะไม่เป็นโรค ต้องไม่เครียด ต้องกินอาหารที่มีประโยชน์ ต้องออกกำลังกายสม่ำเสมอ ต้องรู้จักป้องกันตัวเอง หรือ ต้องทำใจ เพราะโรคมันไม่เลือก ต้องพร้อมให้มากพอ ด้วยประกันสุขภาพปลดล็อกอัลตร้าเพิ่มความคุ้มครองค่ารักษาพยาบาล 3-15 ล้านบาทต่อปี ค่าเอ็กซเรย์ผ่าตัด ค่ารักษาในห้อง ICU ค่าล้างไต คีโม ฉายแสง ก็จ่ายค่ารักษาได้ตามจริง ประกันสุขภาพปลดล็อกอัลตร้า จากอาริอันส์อยุธยา